จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องเมธครับ น้องเมธครับ
สวัสดีครับ
เอา น้องเมธครับหวัดดีกับมือขึ้นน้ำตี้ล่ะ
ครับ
อ๋อสวัสดีครับ น้องเมธครับ อ่าเมื่อนี้น้องเมธสิพาไปเบิงริมโขงแม่นบ่เบิงริมโขงเนาะ
ท่าเรือ
อิหยังก็
ไปเบิ่งท่าเรือกัน
ไปเบิงท่าเรือไปเบิงท่าเรือเนาะคือด้านหลังนี่ก็สิเป็นเทียนเทียนเนาะ
เป็นเทียน
เป็นเทียน เป็นเทียนเนาะเด้นี่ก็สิเป็นอยู่ค่ะโดยเนาะคือเราจะพามาเบิ่งเทียนเนาะพี่น้องเราสิสัมผัส สัมผัสปลาเงินปลาทองโขงเจียมเนาะโอ้ยสัมผัสสัมผัสได้แม่นบ่สัมผัสได้เป็นเทียนผึ่งเนาะพี่น้องเทียนเข้าพรรษาเนาะกะเฮาก็ได้มีบุญวาสนาที่ได้มาพบเนาะคือเทียนเข้าพรรษาโขงเจียมเนาะก็คือเป็นเทียนปีนี้แหละเนาะพี่น้องก็คือมีรูปลิงลายที่เอกลักษณ์ก็คือส่วนมากก็สิเป็นองค์พญานาคเนาะพี่น้องก็คือมีพระพุทธรูปแล้วก็พุ่มดอกไม้แล้วก็ปลาเงินปลาทองและองค์พญานาคแล้วก็เทียนเนาะพี่น้องแล้วก็ใบที่พาเพิ่นถือแล้วก็สิเป็นองค์เพิ่นเนาะก็สวยงามหลายๆก็สิจักสิองค์หยังเนาะสาวลาวก็คือบ่ฮู้ชื่อน้องเมธพาไปแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปนำน้องเมธเฮาก็สิไปเที่ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮาสิที่นี่โขงเจียม เทศบาลตำบลบ้านด่านโขงเจียมสิเป็นด่านเนาะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเป็นด่านน้อยเนาะพี่น้องเป็นด่านน้อยแต่กี้เป็นคือด่านท่าประซุมเป็นด่านที่ว่าบ่แม่นด่านใหญ่เนาะแต่ว่าเป็นด่านที่ว่าเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวเนาะทางนั้นก็สิเป็นเมืองชนะสมบูรณ์เนาะนั่นไปทางนั้นก็สิเป็นแขวงจำปาสักคือกันเนาะพี่น้องก็สิเป็น เป็นหล่องแก้งตั้งเห็ดเห็ดด่านอันนั้นท่าเรือเนาะท่าเรือใหม่เนาะตะกี้ก็สิเป็นบ่อนนี่แหละเนาะพี่น้องแม่นท่าเรือใหม่ท่าเรือใหม่ท่าเรือใหม่เพิ่นกำลังสร้างเนาะเฮาก็สิพาย่างเลาะเคียมคลองเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าสิพามากินลมชมวิวก็สิเป็นด่านเก่าเนาะพี่น้องหมองนี้เพิ่นก็สิให้ขึ้นมาในจุดๆนี้เนาะคือเป็นด่านเดี๋ยวนี้ที่เจ้าเล่าถ่ายให้เบิ่งย้อนข้างหลังเนี่ยก็คือสิเป็นด่านที่เพิ่นเฮ็ดท่าเรือใหม่เนาะอันนี้ก็สิเป็นท่าเรือเก่าเพิ่นสิข้ามไปตรงบ้านนั้นเนาะกะบรรยากาศก็ดีหลายๆเนาะเฮามาย่างริมโขงอยู่อำเภอโขงเจียมเนาะพี่น้องก็สิมีหม่องออกกำลังกายให้ลูกให้หลานได้เล่นได้พักผ่อนก็ย่าเนาะสิเอาเป็นแบบให้ลูกให้หลานเฮาได้มาเล่นหรือว่าผู้ใหญ่ออกกำลังกายเนาะพี่น้องก็เป็นที่บ่อนแบบว่าหม่องจุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งเนาะที่สร้างกิจกรรมพักผ่อนไอเมดเจ้าคือบ่ขึ้นเบิ่งแน่จักเครื่องตอนนี้ซอล่าก็ได้ย่างเลาะริมโขงเนาะพี่น้องก็คือเฮาสิมาอยู่จุดตอนนี้ก็คืออยู่โขงเจียมเนาะที่ว่าภาพบรรยากาศก็โอ้ยแบบว่ากินลมชมวิวหลายๆเนาะพี่น้องก็คือเฮาสิมารอย่างไปเบิ่งแม่น้ำสองสีสิไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปฮอดไสก็รอชมรอติดตามก็มีนักท่องเที่ยวทั้งใกล้และก็ไกลเนาะเฮายืน <laughs> ให้ให้ยืนพักผ่อนส่วนเอลัมและก็น้องจอยย่างต้นนาเนาะด้านนี้ก็สิเป็นร้านอาหารสบายดี
เราเดินไปตรงไหนที่คุกที่ไหน
เฮือแพ้แม่นบ่จ้ะ
โอ้ไม่ทำมาที่เลย
ฮะ อันนี้ก็สิเป็นร้านอาหารเรือแพเนาะ พู้นเรือแพอยู่ข้างล่าง สุดขอบประเทศไทย เห็นตะวันก่อนใครในสยาม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบล เรือแพอาหาร เรือแพอาหาร อาญายินดีต้อนรับทุกท่าน ก็มีส่งเสือผ่านหน้าแพเนาะ ติดต่อห้องพัก ฮักโขงกาแฟสด เอาคือเจ้าขึ้นได้นั่งกับผู้งามแท้ นี่ก็ขายหมากบัว แล้วก็บั้งข้าวหลาม แพสนดาเนาะ ปลาแม่น้ำโขงเนาะ อ้าว แม่ลำอยาก อยากได้รางวัลแล้ว ไปลักซื้อบังข้าวหลามได้ใช่
ยังว่าคุณยายน่ะซื้อให้
เฮาพาพี่น้องมาเที่ยวริมโขงลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยู่แต่ทางฝั่งสปปลาวกับมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาเลาะก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่พาสาวลาวได้เลาะได้ชมเนาะพี่น้อง ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตเลียบโขงก็คือมีแต่ร้านอาหารเนาะ แล้วก็พี่น้องที่มาเที่ยวชมอยู่ริมโขง มาหาประทานอาหารเนาะ เรือพาล่องเฮือนของแพแม่น้ำสองสี ข้างนั้นมันสีสีหนึ่งข้างนี้มันสีสีหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้
แล้วไปเรียนแบบที่เดียว
คืออยู่ฝั่งนั้นก็คือสิเป็นบ้านเมืองสนะสมบูรณ์เนาะพี่น้องก็คือบ้านใหม่ทางฝั่งนั้นคือบ้านใหม่ นี่ก็สิมีเป็นคือแก่งแก่งเนาะสิมีแต่น้ำมันสิแห้งเนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำสิบ่ลึกมันสิเป็นเกาะเป็นดอนเป็นแก่งเป็นคันไป
อะไร
น้ำของสีบูนน้ำมูลสี
ไอ้เรียนภาพ
นี่ก็คือน้ำมูลแม่น้ำมูลเนาะพี่น้องก็คือเราสิมาเบิ่งแม่น้ำสองสีคืออยู่ในเพลงนะเนาะ
ลูกหลานก็จะเป็น
ก็สิมีแม่น้ำสองสี
ลอตเตอรี่
อันนี้ก็คือแม่น้ำมูลทางนี้ก็
ว่ามันขับมาไป
แม่น้ำโขงเนาะ
ดีกว่า
คือผสมกันเลยเนาะพี่น้องสาวลาวก็มีบุญวาสนาได้มาเบิ่งมาชมเนาะ
เอาบ่มีถูกนะ
มาพบเนาะพี่น้องก็คือมาในวัดโขงเจียมเนาะพี่น้องก็คือจะมีหม่องให้ได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ไหว้สักการะบูชาก็คือองค์เจ้าปู่องค์เจ้าปู่หยังเนาะขะหน่อยคือองค์เจ้าปู่รัตนะคาบมิ่งมูลเนาะอันนี้ก็อยู่ในวัดโขงเจียมเนาะพี่น้องก็มีสักการะบานต้นหนึ่งเนาะพี่น้องก็เป็นบุญวาสนาที่ได้มาพบพ้อแล้วก็มากราบสักการะบูชาเนาะพี่น้องก็คือสาวลาวก็บ่เคยมาจักเทื่อก็มีบุญวาสนาได้มาพบพ้อนี่ก็สาวลาวก็ดีใจหลายๆเนาะที่ได้มาชื่นชมบุญบารมีหรือว่าได้มากราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็มาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสวยงามขนาดไหนถ้าไผยังบ่ได้เคยมาโขงเจียมแล้วก็ขอเชิญเด้อพี่ถ้ามาก็คือมาจุดอยู่วัดโขงเจียมนี่เฮาก็สิคอยเบิ่งแม่น้ำสองสีแล้วก็คอยเบิ่งฝั่งลาวเนาะก็คืออยู่บนหน้าแห่งนี้ก็สิมาช่วงแลงๆหรือว่ายามมื้อเช้าอากาศน่าจะดีเนาะเพราะว่ายามกลางเว็นนี่หรือว่าช่วงแดดแก่แล้วมันจะบ่สะดวกในการคำว่าร้อนเนาะพี่น้อง
ตั้งไอ้ห้อยภาพถ่ายไปก็ให้มันถือไปหน่อยถือซากุระไปหน่อยมันจะหามุมงามเจ้าของก็งามนะ จะถ่ายเต็มหน้าตัวถ่ายทั้งทาง
อันนั้นเห็นบ่น่ะอันแม่แนวทักให้เห็นนาทีในด หนูพยายามเฮ็ดแล้วซุมื้อเป็นแล้วแต่ซุมื้อนี้ลืมเบิดแล้ว
ศาลาการเปรียญ